สวัสดีค่ะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาเริ่มสมัครการขายภาพกันเลยนะคะ ใครที่พร้อมแล้วนะคะ ตามเฟิร์นมาเลย ตามเฟิร์นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพาขายภาพ พาตามล่าหาเงินดอลลาร์กันนะคะ มาเลย มาเลยนะคะ อ่ะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปที่เว็บไซต์นี้นะคะ เว็บไซต์นี้นะ อ่ะ มาค่ะ อ่ะ สำหรับเว็บนี้นะ ก็คือว่าเอ่อเราจะต้องเข้าลิงก์นะคะ ลิงก์ ลิงก์เฟิร์นนะคะ เป็นลิงก์ refer ของเฟิร์นเองนะคะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเฟิร์นจะได้ช่วยติวให้เต็มที่นะจ๊ะ ก็พอเอาลิงก์มาวางไว้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็กด enter เนาะ กด enter ค่ะ จากนั้นให้เรากดไปที่ get start นะคะ กดไปที่ get start เนี่ยค่ะ สีแดงๆนะคะ กด get start จากนั้นนะคะ เขาก็จะให้เราอะใส่ชื่อนะคะ อันนี้เราสมัครของ ShutterStock ก่อนนะคะ เพราะว่า ShutterStock เนี่ยเป็นเว็บที่ขายดีที่สุดแล้วนะคะ อ่า อันนี้เราก็ใส่ ใส่ชื่อ อันนี้เฟิร์นเอา เอาชื่อคนอื่นมาใส่นะ อ่า ใส่ชื่อสะกดถูกหรือเปล่าเนี่ย ต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ อันข้างบนเป็นชื่อนามสกุลของเรานะ ตามบัตรประชาชน ต้องสะกดให้ถูกด้วยนะคะ ตามบัตรประชาชน เพราะว่าจะมีผลกับพวกบัญชีธนาคารต่างๆนะคะ อันข้างล่างคือชื่อพอร์ต หมายถึงว่าชื่อพอร์ตเนี้ย เราต้องการให้ลูกค้าเห็นว่าเป็นชื่อพอร์ตอะไรนะคะ อ่า ข้างล่างนี้ก็จะเป็นชื่อพอร์ตนะคะ อ่า เราก็ตั้งชื่อพอร์ตนะคะ ตั้งชื่อพอร์ต ตั้งชื่อพอร์ตอะไรดีอ่ะ ตั้งชื่อพอร์ตไป อันนี้คือให้เราอ่ะใส่ ใส่อีเมลนะคะ ให้เราใส่อีเมลนะคะ เอิ่ม ใส่อีเมลอะไรดี ใส่อีเมลอะไรดี รหัส รหัสเนี่ยเป็นรหัสที่เราตั้งใหม่นะคะ ไม่ใช่รหัสของอีเมลนะ เป็นรหัสตั้งใหม่นะคะ รหัส รหัส อืม ที่สำคัญคือต้องจดด้วย ต้องจดรหัสด้วยเพราะว่าเราอาจจะลืม อ่ะ จากนั้นนะคะอย่าลืมติ๊กถูกตรงนี้ด้วยนะคะว่า I certify ว่าฉันอายุมากกว่า สิบแปด ปีนะคะ อ่ารหัสไม่ได้ รหัสไม่ได้ เอาใหม่ จะต้องมีตัวใหญ่ตัวเล็ก ต้องมีตัวหนังสือที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ภาษาอังกฤษนะคะ อย่างน้อยหนึ่งตัว แล้วก็มีตัวตัวพิมพ์เล็ก แล้วก็มีตัวเลข อ่าเสร็จแล้วก็กด next นะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเขาก็จะทำการส่งอีเมลไปให้เรานะคะ ให้เราอ่ะเข้าไปกดยืนยัน ให้เราเข้าไปกดยืนยันการสมัครในอีเมลนะคะ ในอีเมลที่เราใช้นะคะ อ่าเราก็เข้ามา เข้ามาหาก่อนนะคะ อ่ามาแล้วค่ะ ก็จะมีอีเมลจาก Shutterstock มานะคะ จากนั้นก็ อ่ะแล้วให้เรากดตรงนี้นะคะ please click here to verify your email นะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ อันสีฟ้า อ่ะ เสร็จแล้วก็กด next นะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะ verify เรียบร้อยแล้วนะคะ กด next ต่อ พอกด next ปุ๊บนะคะ เขาก็จะให้เราลงทะเบียนนะคะ ทีนี้ให้เราลงทะเบียนละเอียดนิดนึง อันแรก country ให้เราเลือกเป็น Thailand เลือกเป็น Thailand นะคะ เลือกเป็น Thailand address address ให้ใส่ที่อยู่นะคะ address ให้ใส่ที่อยู่นะคะ ใส่เป็นภาษาอังกฤษนะ รหัสไปรษณีย์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะอ่ะกรอกที่อยู่เบอร์โทรเรียบร้อยแล้ว ก็กด next ต่อได้เลยค่ะ กด next ต่อเลยนะคะ อ่ะ จากนั้นอ่ะอันนี้เสร็จแล้วนะ เราก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ หน้านี้หน้านี้คือต้องการให้เราอัปโหลดรูปแล้วนะคะ ก็คือให้เราอ่ะเอ่อส่งรูปภาพได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเฟิร์นหาก่อนว่ามันมีภาพอะไรบ้าง อ่ะกดอัปโหลด image ได้เลยนะคะ เนี่ยเขาก็จะบอกว่ารูปภาพอย่างน้อย สี่ เมกะพิกเซลนะคะ ก็คือ สี่ เอ็ม บี ขั้นต่ำนะคะ ถ้าถ้าจะอัพวิดีโอเนี่ยจะต้องอัปโหลดผ่าน เอฟ ที พี อันนี้เดี๋ยวเฟิร์นมาสอนนะคะ อ่ะแล้วก็เวกเตอร์นะคะ จะต้องเป็น อี พี เอส file นะคะ อันนี้เฟิร์นไม่สอนนะคะ อันนี้เฟิร์นเฟิร์นขออนุญาตไม่สอนนะคะ เพราะว่าของเฟิร์นจะเป็นสายรูปภาพกับวิดีโอเท่านั้นนะคะอ่ะกดเลือกใหม่นะคะ เราก็เลือกรูปภาพได้เลยนะ เดี๋ยวเฟิร์นหาภาพสักอันหนึ่งก่อนนะคะว่ามีภาพอะไร มีภาพอะไรในเครื่องบ้าง อ่า หาก่อนหาก่อน อืม หาภาพก่อนนะคะ เอาภาพอะไรดีต้องเป็นภาพที่ไม่ซ้ำกับที่เคยส่งไปแล้วไม่งั้นเดี๋ยวพอร์ต เดี๋ยวพอร์ตเจ๊งเลย เดี๋ยวพอร์ตเจ๊งเลย ภาพเก่าวัตถุดิบเตรียมส่งไหนลองดูซิ เฟิร์นแนะนำว่าภาพที่เราส่งครั้งแรกอะค่ะเอาเป็นภาพที่ไม่มีคนก่อนนะคะ หาภาพที่ไม่มีคนก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราส่งแบบมีคนเนี่ยเราจะต้องมีการแนบ model release นะคะซึ่งเดี๋ยวเฟิร์นต้องสอนอีกทีนึงนะคะดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเอาภาพที่เป็นภาพที่ไม่มีคนส่งก่อนนะคะ ห้ามส่งซ้ำด้วยไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเจ๊งเลย <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอ่ะแบบเหมือนขโมยภาพคนอื่นมาส่งนะคะ เอ่อเอ่อเอ่อ อันนี้ละกันหวังว่าคงจะไม่ซ้ำนะ ซ้ำนี่เจ๊งเลยนะ อ่ะ อันนี้มันเป็นภาพ เอ่อ ภาพโบเก้ไฟนะคะ ก็คือเราถ่ายให้มันเบลอๆ แบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเฟิร์นจะเลือกสัก ลองดูภาพอื่นอีก ต้องเป็นภาพที่เราไม่เคยส่ง ส่งซ้ำอาจจะเจ๊งได้ นี่ภาพนี้ก็น่าจะยังหรือเปล่า อันนี้ละกันโบเก้อีกแล้วครับผม ช่วงนี้ปีใหม่นะคะ เอาภาพสไตล์โบเก้ไปขาย อ่า เนี่ยค่ะ กว้างคูณยาว ความกว้างคูณความยาวของภาพนะคะ ก็คือมันจะได้ประมาณ เอ่อ ต้องมากกว่า สี่พัน นะคะ มากกว่า สี่ เอ็ม บี อ่า นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็กด next นะคะ กด next เลย กลัวเหงาค่ะ กลัวเหงา เดี๋ยวไม่เห็นเฟิร์นแล้วจะเหงานะคะ โอเค เสร็จแล้วพอเราเข้ามานะคะ ก็เขาก็จะให้เราอ่ะ เอ่อ ใส่รายละเอียดนะคะ ใส่รายละเอียด เนี่ยค่ะ แบบนี้นะ อ่ะ เดี๋ยว refresh อันนี้คือปุ่ม refresh นะคะ ถ้าสองภาพนี้มันมีลักษณะเหมือนกัน เราสามารถติ๊กถูกทั้งสองอันได้เลยนะคะ แล้วเวลาเราแก้ไขอ่ะ มันจะเปลี่ยนเหมือนกันหมด คือทั้งสองภาพมันจะ copy กันเลยนะคะ กรณีนี้เนี่ยเราต้องติ๊กถูกสองอัน แต่ถ้ามันไม่เหมือนกันเนี่ย เราต้องติ๊กแค่อันเดียวนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมัน มันไปหมดเลยนะคะ คราวนี้เฟิร์นจะอธิบายตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยค่ะ image type ก็คือประเภทของรูปนะคะ มันจะมี photo กับ illustration กรณีนี้เนี่ยเราอัปเดต เอ่อ เราอัปโหลดรูปภาพธรรมดา มันจะเลือกเป็น photo อยู่แล้ว อย่าไปกด illust นะ ถ้า illust เนี่ยหมายถึงว่ามันจะเป็น เอ่อ ภาพที่เป็นพวกไฟล์ เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นภาพกราฟิกนะคะ แต่ว่าอันนี้เราโหลดภาพถ่ายให้เราให้เราเลือก photo นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ commercial กับ editorial นะคะ ให้เราเลือก commercial นะคะ commercial ก็หมายถึงภาพที่เขาสามารถเอาไปใช้ทางการค้าได้ทั่วไป แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเป็น editorial เนี่ย หมายถึงว่าภาพนี้จะต้องใช้ในเพื่อการข่าวเท่านั้น บทความข่าวเท่านั้น ดังนั้นน่ะ ให้เราเลือกเป็น commercial นะคะ ซึ่งไอ้สองอันเนี้ยมันจะเป็นค่า default ที่ตั้งมาอยู่แล้วนะคะ ต่อมา description description เนี่ยคือการอธิบายภาพค่ะว่าภาพเนี้ยคือภาพอะไร ซึ่งช็อตเนี้ยสำคัญมาก ในสารระบบรูปภาพนะคะ การที่ลูกค้าเขาจะเจอภาพเราแล้วเขาจะซื้อภาพเราอ่ะ เขาต้องหาภาพเราเจอก่อน เพราะฉะนั้น keyword success key of success การประสบความสำเร็จในการขายภาพออนไลน์เนี่ย มันอยู่ที่ตรงนี้นะคะ หลายคนเนี่ยทำพอร์ตแบบใส่รูปเยอะมากเลย แต่ว่าเงินก็ได้น้อยนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งที่อาจจะใส่ keyword เก่งกว่านึกออกไหมทำ keyword ทำ เอส อี โอ เก่งกว่าเนี่ย ภาพก็จะได้รับการการค้นพบมากกว่า ก็จะขายได้มากกว่า ดังนั้นตรงนี้ให้เราอะโฟกัสเยอะๆเลยนะคะ ตอนใส่รูปเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ เทคนิคที่หนึ่งนะคะ เทคนิคแรกเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาใส่ description กัน ทั้งหมดต้องเป็นภาษาอังกฤษนะคะ description คือคำอธิบายว่าในภาพนี้มีอะไรบ้างนะ ในภาพนี้มีอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นภาพนี้มันเราเรียกว่าดวงไฟเนี้ยเราเรียกว่า bokeh นะคะ คำศัพท์ภาษาอังกฤษมันคือ bokeh อ่ะ เพราะฉะนั้นเฟิร์นก็จะอาจจะใส่ เฟิร์นอยากให้มันมีคำว่าคริสต์มาส เพราะว่ามันจะใกล้เทศกาลแล้วนะคะ ดังนั้นเฟิร์นก็จะมีคำว่าอ่ะ คริสต์มาส Christmas light อะไรอย่างนี้นะคะ ไฟคริสต์มาส Christmas light abstract background abstract abstract นะคะ ก็คือเป็นนามธรรมอ่ะ มันเป็นภาพ abstract background นะ หนึ่งอย่างละ Christmas light abstract background ถ้าเราสังเกตเนี่ย ตรงเนี้ยเขาสามารถให้เราใส่ได้ถึง สองร้อย สองร้อย ตัวอักษรนะคะ ใช้สิทธิ์ให้เต็มที่นะคะ เราอธิบายอะไรได้อีกอ่ะ Christmas light abstract background แล้วเฟิร์นก็จะเว้นวรรค แล้วเฟิร์นก็จะเอาใหม่อีกนะคะ ก็คือว่าอาจจะใส่สีของมันนะคะ เช่น yellow green นะคะ Big อ่ะเราใส่ด้วยนะ big big bokeh big มันต้อง big yellow green white bokeh ใครที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษไม่ต้องเครียดนะคะ เพราะว่าเราอะมีเทคนิคอื่นอีก เรามีเทคนิคนะคะในการที่จะหาคำอธิบายภาพนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะสอนนะ อันนี้เราดูไปก่อนนะคะอัดดูไปก่อนแล้วเดี๋ยวเฟิร์นมีเทคนิคมาฝากแน่นอนนะคะ สรุปแล้วตัว description เนี่ยเราต้องใส่ว่ามีอะไรอยู่ในภาพบ้างและพยายามใส่ให้เยอะๆนะคะอ่ะ Christmas light abstract background big yellow green white bokeh white bokeh เอ่อ back new year อ่ะ new year new year background for new year background อ่า แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว <laughs> ต่อไปอันนี้เป็นประเภทอะไร category หมายถึงภาพนี้อยู่ในหมวดไหนให้เราจิ้มนะคะ จิ้มตรงลูกศรนี้นะคะปึ๊บ อันนี้มันอยู่ในหมวด abstract นะคะ เฟิร์นจะใส่ไว้ในหมวด abstract นะคะ หรืออีกอันนึงมันให้ใส่ได้สองอันนะคะ เฟิร์นก็จะใส่ไว้ว่าเป็นหมวด background นะคะ เพราะฉะนั้นสามารถใส่ category เนี่ยได้สอง เพราะว่าเผื่อบางคนนะลูกค้าบางคนเขาอาจจะหาตามหมวดก็ได้นะคะ เนาะ อ่ะ ทีนี้ location ต้องใส่ไหม ไม่ต้องใส่นะคะ location ไม่ต้องใส่นะคะ ต่อไป อ่ะ release release ที่มันเป็นสัญลักษณ์บวกอะค่ะ ตัวเนี้ยมันเอาไว้ใส่พวก model release หมายถึงถ้าภาพเราถ่ายติดคนเนี่ย เราจะต้องมีใบให้นางแบบนายแบบเซ็นนะคะ แต่ว่าตัวนี้มันไม่มีนะคะ ก็ยังไม่ต้องใส่นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้นะ ต่อมา keyword นะคะ ช่างภาพรุ่นใหม่เนี่ยโชคดี เมื่อก่อนมันจะไม่มีแบบ keyword อะไรให้เราแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมี keyword suggestion เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยเราสามารถเลือกได้เลยเห็นไหมคะ อ่า เราก็แค่กดบวกคำว่า bright เนี่ย อ่ะ ใช่เราก็กดนะคะ shiny แปลว่าแวววาว อ่ะ เราก็กด bokeh ใช่ เรากด light ที่แปลว่าไฟ ใช่ กด abstract ใช่ background ใช่ color เอา yellow เอา อ่า คำว่ากลางคืนเอาไหม เอาก็ได้ อ่า blur อ่ะ ถูกต้อง เป็นภาพเบลอ เราก็กด decoration การตกแต่งเราก็กดด้วยนะคะ Christmas เราก็เอา glow เอา สีทองเอาไหม เอานิดหน่อยก็ได้ festive อ่ะ เอา แล้วทีนี้นะคะ พอหมดคำที่เขาอะแนะนำนะคะ เรามีคำอื่นที่มันซ้ำกันกับชื่อภาพ เฟิร์นแนะนำว่าให้ใส่นะคะ เช่น อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะ เทคนิคเลยนะว่าทำยังไงจะทำให้ภาพเราอะขายได้นะคะ ให้ถูกค้นพบนะคะ อ่า ทีนี้ keyword ที่เราจะใส่เพิ่มอะค่ะ เราให้เรามาไล่ตามนี้เลย ตามที่เราเขียนบรรยายนะคะ อันนี้เอาจริงแล้วนะ เช่นมีคำว่าคริสต์มาส เราก็ copy แล้วเอามาวางแบบนี้นะคะ แล้วกด กดเลือก อ่ะทีนี้ถ้าเขาบอกว่าสะกดผิดเราก็มาจิ้มตรงแดงๆนะคะ แล้วเราก็อาจจะบอกว่า this is correct คือถูกแล้ว คือฉันจะเอาแบบนี้นะคะ อ่ะคำว่า light มีหรือยัง light มีแล้ว abstract มีแล้ว background มีแล้ว อ่ะ big big ยังไม่มีแบบนี้ค่ะ เราจะเอาเราก็ใส่ไปนะคะ แล้วเราก็กด แล้วก็ yellow มีแล้ว yellow มียัง อ่ะมีแล้ว white สีขาวยังไม่มีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ copy แล้วก็เอามาวางนะคะ อ่ะ new year มียัง อ่ะยัง เราก็ใส่ไปค่ะ new year new new อ่าปึ๊บ new year นะคะ อ่า background มีแล้ว defocus defocus อ่า defocus คือมันไม่ได้โฟกัสนะคะ โอเค อ่ะ ใครจะใส่คำว่า romantic ไหม romantic หรือคำว่า เอ่อ มีคำว่า romantic มีคำว่า glow มีคำว่าอะไรอีก อ่ะ สมมุติว่าได้ประมาณนี้นะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ มีชื่อแล้วนะคะ ใส่ category แล้วว่าเป็นประเภทอะไร มี keyword เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็กด submit ได้เลยค่ะ ปุ่มแดงๆนะ กด submit ค่ะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ถ้ากด submit more คือหมายถึงเราก็เข้ามาหน้านี้นะคะ หน้าที่เราอ่ะจะอัปโหลดรูปนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้มันก็จะมาอยู่ในช่องของ pending นะคะ pending คือรอรอตรวจ ถ้า to submit เห็นไหมคะ to submit เป็นศูนย์หมายถึงว่ามีภาพที่เราอัปโหลดขึ้นไป แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปกดใส่รายละเอียดเพื่อส่ง คือเรายังไม่ได้ส่งนะคะ เป็นศูนย์ ส่วน pending ถ้าเราจิ้มเข้าไปดู pending คือรอตรวจ คือภาพที่เรารอตรวจนะคะ โอเคนะ ส่วนรีวิวก็หมายถึงภาพที่เขาตรวจแล้วอะเป็นยังไงนะคะ อ่า แบบนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามากดที่คำว่า Shutterstock นะคะ กดคำว่าตรงโลโก้มันนะคะ มุมซ้ายบน อ่ะ ทีนี้เราจะเข้ามาสู่หน้าตาของแดชบอร์ด ก็คือหน้าตาที่เราจะมาดูว่าเราเรามีรายได้เท่าไหร่แล้วนะคะ มุมขวาบนนะคะ มันจะเขียนว่า unpaid earning เป็นศูนย์ดอลลาร์อยู่เห็นไหม แล้วก็ยังตัว monthly download ยังเป็นศูนย์อยู่นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเรายังไม่ได้มีการขายภาพนะคะ ถ้ามีการขายภาพเนี่ยเงินมันจะขึ้นโชว์ให้เราตรงนี้นะ โอเค อ่า ส่วนตรงนี้นะคะ English Thai ตัวนี้สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะคะ อาจจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากใช้ภาษาไทยนะ ก็กดเลือกภาษาไทยตรงนี้ได้เลยนะคะ อ่า ส่วนตรงนี้ earning นะคะ earning ช่องนี้นะเป็นช่องที่เราอ่ะเอามากดดู เอามากดดูในส่วนของสรุปรายได้นะคะ earning summary เห็นไหมมันก็จะมีบอกนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเฟิร์นค่อยมาบอกอ่าคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ my referral my referral อยู่ช่องนี้นะคะ my referral ก็คือตัวนี้ที่เฟิร์นบอกว่าเราสามารถเข้ามาใน my referral แล้วเราอ่ะกด copy ตรงนี้นะคะ copy รหัสเราอ่ะ แล้วก็เอาไปให้เพื่อนสมัครต่อจากเรานะคะได้เลยนะ แล้วก็อ่ะประมาณนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของอ่าภาษีนะคะ เดี๋ยวภาษีเนี่ยเดี๋ยวเฟิร์นขอยกยอดไปเป็นคลิปหน้าสำหรับการส่งภาพก็มีเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนเริ่มส่งภาพอ่ะอันดับแรกสมัครก่อนนะคะ สมัครกันได้เลยนะคะ ไปสมัครก่อนแล้วส่งภาพนะคะ คลิปหน้านะคะเฟิร์นจะสอนเอ่อจะพาไปสมัคร PayPal นะคะ ผูกบัญชีเพื่อรับตังค์เนาะ แล้วก็เข้ามาเซตการเอ่อเขาเรียกว่ามาเชื่อมบัญชีรับตังค์อ่ะกับใน Shutterstock นะคะเนาะสองอย่างนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะทุกคน เริ่มสมัครกันได้แล้วนะ สมัครกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะได้สมัครอัพรูปแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะได้มาเชื่อมบัญชีธนาคารกันค่ะ บ๊ายบาย